อยากจะโชว์เรื่องราวของความเชื่อ
อืม
ไปดูกันหน่อยมันมีเยอะแยะมากมายจริงๆซึ่งมีที่ไหนบ้างนั้นผมรวมมาแล้วฮะ มัดรวบตึงมาเลยนะฮะพาไปที่บรรยากาศภายในวัดเทพนิมิตรสว่างธรรมอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์คึกคักจริงๆครับ
โอ้โหรวบตึง
ช่วงของวันนั้นนะช่วงเช้านะเขามีพิธีเบิกเนตรรูปแกะสลักไอ้ไข่เด็กวัดเทพ
อืม
ต้องขั้นเทพจริงๆเลยนะ
อื้อฮือ
ก็มีพระอธิการชันชัยเจ้าอาวาสวัดตะคลอราชนะครับมาเป็นประธานในพิธีช่วงของการทำพิธีเนี่ยเขาบอกว่ามีกิ่งไม้ร่วงลงมาจากหลังคาศาลชาวบ้านเขาก็เชื่อกันไง
หือ
น่าจะเป็นการแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้ทุกคนรับรู้ว่า ไอ้ไข่เนี่ยมาอยู่ที่วัดแล้ว
อื
แล้วหลังจากทำพิธีเบิกเนตรเสร็จนะก็มีการจุดประทัดอีก
ม
10,000 นัดปั๊ม <laughs> ชาวบ้านแล้วก็กรูไปดูเลขท้ายปลายประทัดกับนัดสุดท้ายที่จะดังก้องกังวานดังตั้ม
อื ม อืม
อ้าวดูอย่างเดียวไม่พอ
ค่ะ
<laughs> ไปถ่ายรูปสิลุมกันเลย
ต้องยังไง ถ่ายรูปเก็บไว้โอ
อย่างก็ถ่ายดารา
้ อื้อฮือ
แต่ก็ชื่นชมหลายๆคนด้วยอย่างน้อยยังก็ถ่ายรูปไปเนี่ยก็ใส่หน้ากากอนามัยนะแต่
จ้ะ
social distancing สิครับอยู่ห่างๆกันก็ดีเอ้า
อืม จ้ะ
ไปเจอกับคนนี้ ป้าเมาฮะ
อืม
ป้าเมาเนี่ยเคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเมื่อหลายปีก่อนเธอเล่าว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแวะไปไหว้ขอไอ้โชคขอ
เอ๊ย
พรโชค
อืม
ขอลาภจากไอ้ไข่
อ๋อ
ที่วัดเจดีย์นครศรีธรรมราชไงแล้วบนบานไว้ว่าหากถูกรางวัลก็จะจัดหาไอ้ไข่เนี่ยมาไว้ที่วัดเทพนิมิตรสว่างธรรม
อืม
ซึ่งปรากฏว่าถูกรางวัลจริงๆครับได้เงินมากว่าล้านน่ะได้เงินเป็นล้านนะ
ค่ะ โอ้โฮ เป็นล้าน
ป้าเมาเลยตระเวนหาท่อนไม้เพื่อนำมาให้ช่างแกะสลักเป็นไอ้ไข่
อืม
กระทั่งผ่านมาหน้าวัดแห่งนี้ก็บังเอิญเห็นตอไม้ไปขอทางวัดเลยแล้วมาทราบทีหลังว่าตอไม้ที่นำมาแกะสลักอ่ะเป็นไม้ตะเคียนยืนต้นตาย
หือ เหรอ
หลังจากนั้นช่างแกะสลักที่จังหวัดพิษณุโลกบ้านผมก็ใช้เวลากว่า1 เดือนในการแกะสลักไอ้ไข่เป็นไอ้ไข่เด็กวัดเทพ
โอ้สุดยอดไปต่อกันนะคะที่บริเวณสำนักสงฆ์วัดป่าห้วยบงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาที่นี่ค่ะก็มีชาวบ้านทยอยกันไปไหว้ขอโชคขอลาภจากรูปปั้นไอ้ไข่ที่อยู่ภายในศาลาอาสมปู่ฤาษีนารอดพร้อมทั้งมีการเสี่ยงทายด้วยการเขย่าอะไรรู้ไหมคะ
อะไร
เขย่าข้อง ที่นี่เขาใช้วิธีการเขย่าข้องเอานะคะซึ่งภายในข้องเนี่ยเขาจะมีลูกปิงปองเขียนตัวเลขเอาไว้
อ๋อนี่
เยอะแยะมากมายนี่เขย่าข้องแบบนี้ ข้องที่ไว้ใส่ปลานะเขย่าตอนนี้เอาไปใส่ลูกปิงปองแทนเอ้า
เอา เฮ้ยแล้วมันออกมาแบบเนี้ย
จับมาแล้วบอกว่ารอก่อนก็นั่งรออีกสัก3 ชั่วโมงค่อยเขย่าใหม่ก็ได้
ไม่ใช่รอก่อนนี่ก็คือไว้รอโชคลาภก่อนในงวดหน้างวดถัดไป
รอก่อน แปลว่างวดนี้ถ้าคุณจับได้รอก่อนเนี่ยคุณก็ไม่ควรแล้วล่ะไม่ควรจะลงหนักแล้วเบาๆหน่อยก็แล้วกันนะจริงๆในห้องเนี่ยก็จะมีตัวเลขต่างๆด้วยนะคะก็เอาล่ะใครได้เลขไหนก็เตรียมไปลุ้นลอตเตอรี่เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันเรียกได้ว่าบางคนเขาก็อยากได้รางวัลแบบส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บ้างไง
ใช่ ครับ
นะจ๊ะว่ากันแบบนี้
ส่วนบรรยากาศภายในอาสมฤาษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็มีนักเสี่ยงโชคเขาว่าอย่างนั้นนะ มากันเยอะครับมาไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทั้งพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธกุมารเจ้าสัวเฮงแม่ตะเคียนเทพทันใจโอ้เยอะจริงๆซึ่งทางด้านนางสาวสุกัญญาพรหมหอมเป็นข้าราชการครูในโรงเรียนแห่งหนึ่งเขาแวะไปแก้บนพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธและกุมารเจ้าสัวเฮงหลังจากถูกลอตเตอรี่นะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวก็70ไงเล่า
ค่ะ อ๋องวดที่แล้ว
ครับรับทรัพย์ไปแบบเบาๆ
ค่ะ เบานะ
<laughs> หลักหมื่นไง
อ๋อหลักหมื่นคือเบาถ้าดิฉันหลักพันน่ะ
<laughs> เบาเบา
โอ้ย
<laughs> อ้าวเธอบอกนะครับว่าโชคดีถูกรางวัลเนี่ยเป็นงวดที่21 แล้วนะโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นฤดูกาลนี้เธอซัดไป21แล้วเหรอครับ
โอ้ โห โอ้โห
นี่ดาวซันโว
ไม่แบ่งใครเลย
ดาวซันโวโมซาร่ายังต้องอาย เอาอย่างนี้ละกัน
เออ
ดวงใครดวงมันผมบอกไว้ก่อนแล้วกันว่าแต่ละงวดแต่ละรอบมันมีคนถูกแล้วมันก็มีคนไม่ถูก
จ้ะ ใช่ค่ะ
คนไม่ถูกเยอะด้วย
<laughs> ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็ดูแลใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันแต่ก็ใกล้แล้วเหลืออีก
นะ
2-3 วันก็ออกอีกรอบนึงแล้วล่ะ